ครับสวัสดีครับผมพบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยของวันพฤหัสที่สิบหกครับเดือนสิบสองครับปีหกสี่ครับ ตรงกับรัฐบาลของไทยนะครับผมก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนให้แอดด้วยนะครับผม แอดไม่มีอะไรมากมายครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ของท่านก็คือกำลังใจครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมช่องทางติดต่อนะครับผม add ไลน์เข้ามาสอบถามตรงนี้ครับมีกลุ่มครับเข้ามาสอบถามกันดูได้ครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมเข้าหลุดก็ขออภัยนะครับมาณที่นี้ครับผมนี่ครับชุดอยู่ในตารางตรงนี้ครับลองจับคู่ดูเอานะครับผมครับชุดเด่นชุดรองชุดสองตัวนะครับ ลองจับคู่ดูเอานะครับผม ชุดเด่นชุดรองครับ สองตัว ท้ายคลิปก็จะไม่ให้ท่านติดตามเคยนะครับกับสูตรกำลังวันนะครับผม ลองจับคู่ดูเอานะครับ ให้เป็นแนวทางนะครับ สองตัวสามตัวครับอยู่ในตารางตรงนี้ลองจับคู่ดูเอานะครับแอดให้เป็นแนวทางนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านก็คือกำลังใจนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดนะครับ ขอขอบคุณนะครับมาณที่นี้นะครับผม ช่องทางติดต่อนะครับผม add ไลน์เข้าสอบถามตรงนี้ครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ ชุดสองตัวนะครับผมคิดว่าจะมานะครับ ชุดสามตัว ครับ ไม่มีอะไรมากมายสำหรับท้ายคลิปนี้ท่านไม่ชอบชุดเดียวจัดให้นะครับสามตัวสองตัวชุดเด่นชุดรองนี้ก็จับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยวันพฤหัสที่สิบหกเดือนสองกับปีหกสี่ครับช่องทางติดต่อนะครับผมอย่าลืมนะครับ add ไลน์เข้าสอบถามกันตรงนี้นะครับแอดให้เป็นแนวทางครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยนะครับมาณที่นี้สำหรับวันนี้ผมขอบคุณครับสวัสดีครับ